สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะมาเล่น The Force กันนะครับ คร่าวๆก็ต้องมารับ quest ตรงนี้ก่อน แล้วเขาจะให้เราสุ่มเผ่า3ครั้ง แต่ตอนนี้ผมเป็นโครงกระดูก โอเค ไป เริ่มกันเลยครับ แล้วก็มาถึงการหลอมแร่นะครับ ผมจะใส่ แค่นี้พอ ไม่ใส่เยอะมากนะครับ ไม่มีแร่เยอะอะไรขนาดนั้น การทำก็สูบลมเข้าไป แล้วก็ ทำให้ลูกศรอยู่ใกล้ๆกับสีเหลืองนะครับ หลังจากนั้นก็ตีตรงไหนก็ได้ครับ อันนี้ยากสุดครับ ตี ให้ตรงจังหวะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงหายไปไหน ผมไม่มีคอนเทนต์ทำครับ แต่เพิ่งมาคิดได้ตอนนี้ ผมก็เลยมาทำครับ โอเค ผมได้ damage 2.5 51ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะไปขุดแร่ต่อนะครับ เพื่อเอาแร่มาเยอะกว่านี้ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้แร่มาเยอะแล้ว ได้เวลาหลอม เป็นอาวุธ ผมจะใช้แค่เหล็ก อันนี้อีก2อัน แล้วก็อันนี้1 2 โอเค แค่นี้แหละครับ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะครับว่ามันจะได้อะไร แต่มันไม่ได้ชัวร์อะไรขนาดนั้น มันจะเป็นแบบสุ่มนะครับ แต่มันจะมีเปอร์เซ็นต์ตัวเลขให้ดูด้วยว่าอันไหนมันจะออกเยอะที่สุดนะครับ ทำให้ตรงไป ตรง ตรง ตรงดี โอเค อันนี้ได้ นวมเหล็กนะครับ ตีไป ตี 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 แปะ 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 ซึ่งผมเคยเล่นมาก่อนแล้วนะครับ ผมก็เลยมาลงคลิป ถ้าผมเล่นไม่เป็นนี่งงแน่นอน โอ้ แล้วมี 4 กว่านะ แล้วมี 4.48 นะครับ ไม่ใช่ 43 ถ้าคุณอยากเลื่อนเวลให้ไวขึ้นก็ต้อง กดมาที่ดันนี่ รับแร่หรือไม่ก็พวกดาบที่พวกเราตีมานะครับ แบบนี้ แล้วก็ไอ้พวก monster ที่เราต้องไปจัดการนะครับ แล้วนี่คือจุดขายของนะครับ นี่คือจุดขายของ เราจะขายอันนี้ไปเพราะมันไม่สำคัญ โอเคนะครับ แล้วก็มีเงินอยู่ใช่ไหมครับ แล้วพวกเราก็จะไปซื้อที่ขุดเอานะครับ แล้วคุณสงสัยใช่ไหมครับว่าผมมีเงิน 50,000 ได้ยังไง ผมกดมาที่ปฏิทินตรงนี้ครับ แล้วก็กดรับไปแล้ว โอเคครับ ไปต่อกันเลย โอเคครับ เสร็จ quest แล้วครับ ไปกันต่อที่การหลอมชุดเกราะ แล้วถ้าทุกคนอยากกลับมาตรงนี้เร็วๆ ก็แค่กด reset ตัวเลยครับ รอแค่ 5 วิเท่านั้น โอเค ได้เวลามาหลอมชุดเกราะนะครับ มันก็จะสอนตอนแรกๆเลยนะครับ ให้พวกเราเข้าใจ งั้น เอาอะไรดีนะ มีโอกาสได้ชุดเกราะ ใช่ มีโอกาสได้กางเกง 51% แล้วก็ชุดเกราะเบา 47% โอเค ได้ชุดเกราะหรือกางเกงก็ยังดีนะครับ หลอมเลย ต้องกดให้ดีๆ ถ้ากดไม่ดีมันจะได้ของไม่ดี กดตกลง เอา แล้วก็ปุ๊บ ได้ชุดดีบุ๊กครับ ดีบุ๊กหรือเปล่าไม่รู้ครับ ทำมาจากแร่ดีบุ๊ก มาดูกันว่าใช่ดีบุ๊กหรือเปล่า ก็ใช้ได้นะครับ ต่อไปครับ อะไรดีนะ เอาหมวกแล้วกัน ครับหมวก หมวกทองแดง ตีไป แป้ง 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 โอ้ มาดูกันว่าค่าพลังป้องกันได้เท่าไหร่ ได้2 โอเค โอเคครับ แล้วเราก็จะมาใส่ชุดกันนะครับ แล้วก็มารับ quest ด้วยนะครับ เราจะได้เวลขึ้นไวๆเนาะ แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อ ชุดเกราะ อันนี้คือน้ำยาเพิ่ม EXP นะครับ คือเพิ่มเวลนั่นแหละ ก็นานอยู่ประมาณ ผมโง่ครับ ผมไม่รู้ ได้เวลาไปขุดแร่ต่อ 2 นิ้ว สูตรเดิม ขุดแร่ 35 อัน แล้วก็ฆ่าซอมบี้ 3 ตัว แล้วก็ต้อง เดินติด ไม่เป็นไร ไปขึ้นทางเดิมก็ได้ แล้วก็ต้องคราฟชุดเกราะอีก 3 อัน เพื่อจะทำให้เราเลื่อนเวลได้นะครับ ที่จะไปโลก2นั่นแหละครับ ขุดไปเรื่อยๆ เอ้ย ซอมบี้ ต่อยไป โอ้ย จะตายแล้วครับ ผมจะตายแล้ว เป็นระยะห่าง แล้วก็ต่อย อุ๊ย โดน ฆ่ามันได้แล้ว แล้วก็ขุดแร่ต่อนะครับ แหลกขึ้นเยอะเลย แร่เห็ด ไม่ใช่แร่เห็ด แต่เป็นเห็ดเฉยๆ ทุบไป แล้วก็ฆ่าซอมบี้ 3 ตัว สังเกตว่าเรามีบล็อกด้วยนะครับ ขุดบล็อกไปแล้วผมจะตายแล้วครับ วิ่งก่อน ใครจะอยู่ก็อยู่ ผมก็อยู่แล้ว ไปขุดแร่ตรงอื่นดีกว่า ขุดไปเรื่อยๆ แต่พวกแร่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ มันต้องใช้ damage 13 นะครับ ของเรายัง damage เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ จะตายแล้วครับ ไปละ ไม่ต่อยแล้วครับ ครบแล้ว 3 ตัว โอเค แล้วเราก็จะมาขุดตรงนี้กัน เพราะว่ามันมีแร่เยอะ แต่ไม่ค่อยมีใครเข้ามา เพราะว่ากลัวตายกันครับ แต่ผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เพราะผมเป็นเกะ ขุดไปนะครับ ขุด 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 ให้ครบ 30 ไม่ใช่ ให้ครบ 35 อันนะครับ โอเค งั้นตัดไปตอนที่ ขุดเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ผมขุดแร่เสร็จแล้ว แล้วไอ้2คนนี้ใครเนี่ย โอ้ กอบลิน 2 คนเลย เผ่ากอบลินก็จะทำให้ ลดราคาของแล้วก็วิ่งไวขึ้น แต่จะลดเลือดเรานะครับ งั้นผมจะตัดไปตอนที่ผมหลอมแร่เสร็จแล้วใส่ชุดเลยนะครับ มันจะได้ไม่นานนะครับ วิดีโอนี้ ในที่สุดเราก็ทำ quest เสร็จแล้ว แล้วผมก็ได้ดาบใหม่มาด้วย นั่นก็คือ ดาบขี้นะครับผม damage มันมากกว่าไอ้นี่ผมอีก หมัดเหล็กผมอะแล้วผมลืมไปบางอย่างว่ามันมี quest ของนักกวีหรือ bard หรือนักร้องนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ หรือทุกคนอาจจะรู้แล้วหรือคนที่ไม่รู้นะครับ ก็มาดูผมได้หรือก็ไปดูคนอื่นก็ได้ เดินลงมาในถ้ำแล้วนะครับ จากตรงนั้นมาถึงตรงนี้แล้วก็เดินมาทางนี้แล้วก็ลงไปเลยครับ แล้วก็มาเอากีตาร์ไปให้นักร้องสุดไพเราะ ที่ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นเพลงอะไร ก็ตอนนี้ผมใกล้จะไปโลกสองแล้ว แล้วเอาไว้ EP หน้าผมจะมาทำต่อนะครับ โอเคไปส่ง quest ก่อนผมลืม ก็จะได้เงินมาประมาณ 3,000 กว่าๆ แล้วนี่คือที่อัปเกรดอาวุธหรือเกราะนะครับ เราจะอัปเกรดอะไรก็ได้ งั้นผมจะอัปเกรดเป็น ชุดเกราะแล้วกันนะครับ ทำไปเลยครับ โอเค แล้วเราก็จะได้นี่มา ใส่โล่ป้องกันลงไป แล้วก็ไปส่ง quest ให้คุณเอไซโมโล อาจารย์โมโลนั่นแหละครับ แล้วก็ไปที่ตรงนั้น 2 นิ้วฮั่นแน่มาถึงแล้ว มาคุยกับนักเวท แล้วก็เอาประตูมาแล้วนะครับ ก็จบกันแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย ไปโลกสองกันดีกว่าแวบไปกันเถอะคลิปตัดจบ